ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันด้วยครับผม วันนี้คุณอยู่กับรายการจบแล้วก็พูดกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับเรามาอยู่กับอนิเมะลูกรักประจำตัวผมประจำช่องนี้นั่นเองนะครับ กับเรื่อง สารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆจูบแรกไม่มีวันสิ้นสุดครับ ในที่สุดก็มาถึงนะครับกับ The Movie ที่ได้เอามาลงในไทยแล้วนะครับ แต่ว่าก็เป็นตอนๆแบ่งเป็น 4 ตอนนะครับ แยกกันให้ดูนะครับในไทยก็เสียดายนิดนึงที่เรื่องนี้ไม่ได้เข้าโรงภาพยนตร์ครับ แต่ว่าต่อให้ลงในแบบไหนเนี่ยสุดท้ายเราก็ดูอยู่ดีนะครับผม ก็ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผมสามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับ นอกจากจะหาเพื่อนคุยได้แล้วเนี่ย ก็ยังจะเป็นส่วนช่วยในการเพิ่มให้มีคนมองเห็นคลิปของผมมากขึ้นนั่นเองครับผม สำหรับสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆจูบแรกไม่มีวันสิ้นสุดเนี่ยก็ได้สตูดิโอ A1 Picture นะครับมาทำเหมือนเดิมนะครับ ตามฉบับเดิมแน่นอนนะครับก็เป็น The Movie ที่ฉายไปในโรงภาพยนตร์ที่ญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าในไทยก็เพิ่งจะเอามาให้ลงนะครับ แบ่งเป็น 4 part สามารถรับชมกันได้ที่ BILIBILI ครับผมสำหรับมังงะนะครับก็สามารถหาอ่านกันได้นะครับ ลิขสิทธิ์อยู่กับรักพิมพ์นะครับ อาจจะหายากกันนิดนึงก็สู้ๆนะครับ ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับผม สำหรับภาคนี้เนี่ยก็จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากซีซั่น3เลยที่หลังจากที่ จบจูบแรกกันไปในตอนงานโรงเรียนนะครับ ก็เกิดปัญหากันขึ้นมานะครับว่าสุดท้ายแล้วความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ความรู้สึกมันควรจะไปทางไหน ก็สามารถไปดูรับชมกันได้นะครับ ในภาคนี้เลยก็อยู่ในช่วงคริสต์มาสนั่นเอง ถ้าในมังงะก็จะเป็นช่วงเล่ม15นะครับ ก็ถ้าใครอยากลองหาอ่านก็ไปหาอ่านในช่วงนั้นได้ครับผม ความรู้สึกหลังจากที่ดูจบเนี่ยก็เรียกได้ว่าด้วยความที่ตัวมังงะของเรื่องนี้แล้วก็ยังไงดีมันเป็นลูกรักของเราด้วยอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับ ก็เรารู้สึกประทับใจอยู่แล้ว แล้วก็ทุกอย่างมันดีหมดอยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณมาดูช่องนี้คุณหวังว่าจะได้รับแง่ลบในคลิปนี้นะครับ ก็บอกได้เลยว่าไม่มีทางนะครับ เพราะว่าเราจะได้รับแต่แรงอวยแน่นอนนะครับ การถ่ายทอดอารมณ์หรือว่าแบบภาพต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ทำออกมาได้ดีตามสไตล์คางุยะอยู่แล้ว แล้วก็แบบอะไรอะไรก็ดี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 แบบดีดีล้านตัวครับ ก็ไม่รู้ว่าจะดียังไงแล้วก็อาจจะได้คำว่าดีบ่อยนิดนึงในคลิปนี้นะครับ อาจจะได้ยินนิดนึง แต่ว่าก็ ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่ามันดีมากๆนะครับ เนื้อเรื่องของภาคนี้ที่ทำออกมา น่าสนใจดึงดูดแล้วก็ดูเดือดอยู่แล้วนะครับทั้งในแบบสงครามในหัวของคางุยะหรือว่าฉากไคลแม็กซ์ของภาคนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีมากดีโคตรๆนะครับทั้งคางุยะโง่คางุยะน้ำแข็งคางุยะปกติคางุยะเด็กอะไรพวกนี้สงครามก็ทำออกมาได้ดีมาก การเสียงพากย์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเสียงเพลงเสียงแบบ sound ประกอบฉากหลังซีนต่างๆการเอาจากเนื้อหาในมังงะมาตัดแบ่งใน The Movie ภาคนี้เนี่ยก็ทำออกมาได้โอเคมากครับ แต่สำหรับบางคนเนี่ยก็อาจจะหงุดหงิดกันนิดนึงสำหรับภาคนี้ว่าเราไม่ได้เห็นคู่รองหรือว่า moment ของอิชิกามิกับรุ่นพี่ซูบาเมะหรือว่าจะเป็นกับมิโกะนะครับก็หลายคนไม่ได้เห็นในภาคนี้แล้วก็คิดว่าโดนตัดแต่ว่ายังไงก็ไม่น่าจะโดนตัดครับไม่มีทางที่จะโดนตัดแน่ๆอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นซีนสำคัญด้วยแล้วก็คิดว่าถ้าตอนที่เขาเอามาทำเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยเดี๋ยวน่าจะเอากลับมาเล่า แน่นอนครับผม แล้วก็สำหรับตัวละครในเรื่องก็เรียกได้ว่ามันดีทุกตัวอยู่แล้วไม่รู้ว่าเราจะเอาคำไหนมาให้ทุกคนนะครับเพราะว่าดีทุกคนอยู่แล้วเราจะพูดถึงคางุยะในรูปแบบต่างๆแล้วกันอย่างคางุยะที่ออกมาเด่นๆในภาคนี้อย่างคางุยะโง่ที่เป็นคางุยะตัวเล็กที่ทุกคนเห็นเป็นหน้าปกติแต่เราเห็นเป็นน้องนะครับที่เหมือนตุ๊กตาเลยแล้วก็น่ารักมากแบบทุกๆอย่างของคางุยะมันน่ารักหมดเลยครับหรืออย่างคางุยะน้ำแข็งอย่างเงี้ยที่ ออกมาได้เท่ดูแบบคูลแล้วก็แบบดูแบบตอนแรกดูเป็นคนคูลๆที่น่าจะขรึมแต่ว่ามันก็มีความติงตองซ่อนอยู่ในตัวคางุยะน้ำแข็งนะครับ ส่วนตัวไคโจชิโรกาเนะมิยุกิของเราเนี่ยก็ออกมาโอเคอยู่แล้วมันเท่แล้วก็เพิ่มความเท่จากตอนท้ายไปอีกของภาค3เนี่ยมันดันความเท่ขึ้นไปอีกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่พยายามนะครับผู้หญิงที่สูงส่งขนาดนั้นใครจะมาสนใจเราแล้วแบบเฮ้ยมันดูเท่จังเลยว่าพี่ผมอยากดูซีรีส์แบบเอามาเพิ่มให้มันเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวละครสมทบตัวอื่นๆอย่างจิกะอันนี้ติงตองอยู่แล้วเราไม่ต้องพูดถึงอะไรเยอะฮะอิชิกามิที่ก็ มีบทน้อยคือเรียกได้ว่า The Movie ภาคนี้โฟกัสไปที่2ตัวเอกมากกว่าส่วนตัวรองทั้งหลายเนี่ยก็ไปรอในเวอร์ชันซีรีส์แบบซีซั่นหน้าแล้วกันนะครับถ้าอยากจะรอพวกนั้นแต่ว่ายังไงภาคนี้เน้นขายไปที่2ตัวละครหลักอยู่แล้วตัวละครเสริมอื่นๆก็ออกมานิดนึงก็ออกมาโอเคแต่ละคนก็ มาตรฐานเดิมของคางุยะครับก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วครับผม ส่วนทางด้านของเพลงเนี่ยภาคนี้นะครับก็ได้เพลง Love is Show ของป๋ามาตินมาซายุกิซูซูกินะครับที่กลับมาร้องอีกแล้วนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยนะครับที่ป๋าได้กลับมาร้องอีกรอบนึง แล้วก็หวังว่าซีซั่นหน้าๆ5 6 7 8 9 10 จะมีสักกี่ซีซั่นไม่รู้แต่อยากให้ป๋าได้ร้องทุกภาคเลยนะครับ เพราะยังไงป๋ามาตินเนี่ยก็เป็นเหมือน iconic อีกอย่างหนึ่งของเรื่องคางุยะแล้วครับผม แล้วจุดที่เรียกได้ว่าผมตกใจที่สุดน่าจะเป็นช่วง OP นี่แหละ ที่ภาคนี้ทำออกมาได้แบบทำผมสะเทือนใจแบบช็อกสุดๆ ก็คือ ซีนต่างๆที่โดนตัดทิ้งไปในตอนต่างๆของมังงะเนี่ยก็มีเอามาใส่ใน OP ด้วย ซึ่งพี่ทำขนาดนี้พี่ทำมาให้ผมแยกตอนเลยได้ไหมสักตอนนึงแบบรวมตอนที่โดนตัดของคางุยะแบบคางุยะ Director's Cut อะไรอย่างเงี้ยเอามาได้ไหมเพราะว่าอย่างตรงซีนที่แบบ จอที่มีแบบเหมือนคางุยะฉายอ่ะ มีแบบ Easter egg แบบเอาตอนเก่าๆที่โดนตัดทิ้งไปแล้วมาใช้อย่าง ตอน ดูหนังอย่างเงี้ยที่ ในเวอร์ชันอนิเมะเนี่ยไม่มีแต่ว่าใน live action เนี่ยมีเวอร์ชันนี้อยู่เป็นภาพที่แบบโผล่มาแวบนึงอ่ะแล้วแบบเฮ้ยตกใจเลยคือแบบเอ้ยมันมาจริงเหรอวะแบบทำช็อกไปแป๊บนึงเลยอ่ะแล้วอย่างซีนตอนใส่หูฟังแล้วกันตอนใส่หูฟังอยู่ในห้องสภานักเรียนที่ใส่หูฟังกันคนละข้างอ่ะอู้เห็นแล้วก็ขนลุกและอีกอย่างนึงสุดท้ายก็คือฉากที่เราโกรธที่สุดใน <laughs> คางุยะทั้งหมดก็คือฉากคอสเพลย์คางุยะที่โดนตัดไปในเวอร์ชันอนิเมะที่ตอนช่วงซีซั่น3ฉายก็แบบกำหมัดแบบแกตัดทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็โผล่มาใน OP แว็บนึงแล้วก็โอ้ my god แบบ มาแบบไม่ทันตั้งตัวคือช็อกจริงตอนดูรอบแรกอ่ะคือแบบเฮ้ยมาเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย แล้ว Easter egg ต่างๆของ OP นี่บอกว่าโอ้โหมันแน่นมากๆของ OP ภาคเนี้ยอย่างมันจะมี เหมือนเปิดตัว <laughs> จะเรียกว่าฉากเปิดตัว ยังไงดีอ่ะเปิดตัวหนังคนแสดงเหรอ <laughs> หรืออะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันเป็นจอแบบ I love Ramen อย่างเงี้ยแล้วก็มีสี่เทพราเมงอยู่บนจอคือผมไม่แน่ใจว่าเขากำลังจะล้อว่าแบบเอ้ยในอนาคตฉากราเมงจะไม่มีในเมะเหรอหรือว่าเขากำลังจะล้อไอ้ April Fool Day ของปีที่แล้วว่าที่ว่ามันเป็น <laughs> โปสเตอร์สี่เทพราเมงอ่ะถ้าใครเคยเห็นนะครับมันจะมีโปสเตอร์สี่เทพราเมงอยู่ก็แบบหรือเขาล้ออันนั้นวะก็ไม่แน่ใจว่าเขาล้ออันไหนนะครับ ส่วนอีกฉากหนึ่งใน OP ที่แบบกรี๊ดมากคือแบบเป็นฉากแบบเต้นรำที่แบบเฮ้ย คือไม่เคยคิดว่าจะได้เจอแบบนี้เพราะว่าใน OP คางุยะทั้ง3ภาคเนี่ยจะเป็นส่วนมากจะเป็นซีนในชุดนักเรียนแล้วก็แบบ การเดินเรื่องของ OP จะอยู่ในโรงเรียนหมดเลยอันนี้นี่มาโผล่นอกสถานที่แล้วแบบมีใส่ชุดแบบราตรีชุดเต้นรำกันโอ้โหแบบเห็นแล้วก็ขนลุกจริงแบบพวก Easter egg หรือว่าพวก object ต่างๆที่ใส่เข้ามาใน OP เนี่ยบอกเลยว่ากรี๊ดคือแบบต้องมานั่ง list ดูครับก็ว่างๆก็จะไปลองนั่งไล่ดูแล้วกันว่ามี Easter egg อะไรซ่อนอยู่ในนั้นมั่งนะครับก็อาจจะมีคลิปลงมานะครับถ้าสมมุติว่าผมเคลียร์งานต่างๆได้นะครับก็จะมาลองส่อง Easter egg แล้วก็เอามาทำคลิปดูนะครับ นอกจากนี้เนี่ยตัว ED ภาคนี้ Hard Note เพลงก็ ออกมาได้ดีเหมือนกันนะครับ เพลงทำออกมาเพราะทุกเพลงนะครับสำหรับคางุยะนะครับก็คงจะไปตามฟังให้หลายๆรอบให้มันติดหูให้มันแบบร้องให้มันแบบมันๆแบบยังไงดีอ่ะให้มันร้องได้อ่ะก็คงต้องฝึกอีกสักแป๊บนึงนะครับสำหรับเพลงคางุยะยังไงเราก็ฟังอยู่แล้ว สำหรับข้อเสียของภาคนี้นะครับก็ส่วนตัวคือไม่มีข้อเสียอะไรให้ภาคนี้นะครับเพราะว่าเรารักในภาคนี้อยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะได้ข้อเสียให้ภาคนี้จริงๆก็อาจจะเป็น อิชิกามิที่เราไม่รู้บทสรุปที่อยู่ดีๆพี่เล่นทิ้งปมอะไรมาให้ผมแต่ว่าผมอ่านมาแล้วก็เหอะผมก็เข้าใจว่าเขากำลังหมายถึงอะไรนะครับหรือว่าอย่างบางคนอย่างเงี้ยที่ลองไปอ่านคอมเมนต์มาก็คิดว่ามันเหมือนดึงอารมณ์กันนิดนึงเพราะว่าอย่างตอนฉายเรียลไทม์เนี่ยวันที่1เนี่ยจะฉายตอนที่1กับตอนที่2แล้วก็วันที่3ก็คือวันเนี้ยเขาฉายตอนที่3กับตอนที่4ซึ่งถ้าคนดูแบบเรียลไทม์แบบตามวันอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบค้างๆนิดนึงแต่ว่าส่วนตัวก็ไม่เป็นไรคือดูแล้วมีความสุขอย่างน้อยมีให้ดูมี แบบเขามีให้ดูถูกลิขสิทธิ์มีแบบดึงซื้อเข้ามาให้เราดูหรือแบบไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนยังไงเราก็ตามชมอยู่ดีครับแต่ว่าถ้าให้ดีก็อยากดูแบบเวอร์ชันโรงภาพยนตร์แบบจอใหญ่ๆอย่างเงี้ยดูน่าจะมีความสุขน่าดูครับผม สำหรับสรุปก็ภาคนี้นะครับก็ยังไงก็ขาดไปไม่ได้จริงๆสำหรับคางุยะก็เป็นจิ๊กซอว์ส่วนสำคัญในการดูภาคต่อๆไปนะครับในอนาคตก็หวังว่าเขาจะเอาภาคนี้มารวมกันเป็นซีรีส์หรือว่ายังไงก็ตามนะครับสุดท้ายเราก็ดูอยู่ดีนะครับผมก็ประมาณนี้เลยสำหรับคะแนนของภาคนี้นะครับก็ขอไปให้ที่100เต็ม10นะครับก็เอาไปเลยฮะ100ล้านเต็ม10กี่พันล้านก็เอาไปเลยครับเต็ม10เพราะว่าคุณจะไม่ได้เห็นรีวิวจากทัศนคติที่แท้จริงของผมเนี่ยนะครับเพราะว่าที่นี่จะเป็นการรีวิวแบบอวย 100% ครับถ้าเราพูดถึงอนิเมะเรื่องนี้นะครับผม
ก็คลิปนี้เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนบุคคลส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับความชอบของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับก็อยากให้ลองไปดูกันก่อนหรือว่าถ้าใครคิดเห็นไม่เหมือนกันเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ล่างคลิปเลยครับผม
ก็ประมาณนี้เลยสำหรับจบแล้วก็พูดสารภาพรักกับคุณคางุยะซะดีๆจูบแรกไม่มีวันสิ้นสุดครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ